อ่ะสวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมา test speed shutter ของเจ้า Canon นี่นะ ก็คือผมจะปรับจูน test speed shutter ที่ ห้าร้อย ให้มันได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็จะ test แค่เฉพาะ speed shutter ห้าร้อย เพราะว่าโหมดที่ผมจะ test นี้เป็นโหมดที่ค่อนข้างละเอียดกับม่านผ้านะครับ หรือม่านม่านชัตเตอร์แนวนอนเนี่ย ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะวัดว่าม่านหนึ่งเปิดเต็มไหมม่านสองวิ่งได้ค่าที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดม่านมันเปิดไม่เต็มเนี่ย ตัวกล้องก็จะแจ้งว่า error นะ หรือถ้าตัวเซนเซอร์มันจะมีเซนเซอร์อยู่สี่ตัวนะครับ ถ้าเกิดเซนเซอร์ทั้งสี่ตัวเนี่ยไม่โดนไม่โดนแสงเนี่ยอืมไม่โดนแหล่งกำเนิดแสงตัวตัวเครื่องก็จะฟ้องนะว่ามีความผิดปกติอืมทีนี้ผมตั้งม่านชัตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมา test ให้ชมนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวต้องปิดไฟนะ ตัวนี้เป็น Canon รหัส เก้าศูนย์เก้า นะ ผมจะ test ที่ speed shutter เดียวนะครับ ด้านหน้าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับอืมอ่าอ่ะมา ผมต้องขออนุญาตติดตั้งนิดหนึ่งนะ อาจจะนานหน่อย ยังไงเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตัดหรือไม่ก็กอให้มันเร็วๆขึ้นนะครับ อ่าโอเค ขึ้นนะครับ ได้ที่ ห้าหกหนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สองน่าจะไม่โดนแสงนะ เทสค่อนข้างยากนะครับ คือตัวเซนเซอร์เนี่ยมันต้องตรงกับช่องฟิล์มนะ เพราะมันมีสี่ตัวอ่ะโอเค ได้ สี่เก้าห้า ค่าค่อนข้างตรงนะครับ มาครั้งที่สามได้ สี่สองห้า ครั้งที่สี่ไม่ขึ้น ในอนาคตผมจะทำให้มันล็อกติดกับฝานี่นะ อืม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าได้ สี่ห้าสอง ครั้งที่หก สี่สามเก้า ครั้งที่เจ็ด ได้สี่ร้อย ครั้งที่แปด ได้ ห้าหนึ่งเก้า ครั้งที่เก้า ได้ห้าร้อยสอง ครั้งที่ สิบ อ่ะ ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่าค่อนข้างใกล้เคียงเนาะ อืม ส่วน speed อื่นๆนะผมจะไม่ test ในโหมดนี้แล้วกัน เพราะว่า เอ่อ โหมดเนี้ยผมให้ดูว่า ไอตัวม่านเนี่ยมันเปิดเต็มนะครับ โอเค ส่วน speed ชัตเตอร์อื่นๆเนี่ย ถ้าลูกค้าอยากดูผมจะ test ให้ดูในโหมดปกตินะครับ แต่โหมดเนี้ยมันจะแจ้งละเอียดนะ อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้ละกัน ขอบคุณครับ